ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้น เธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหักศีลข้อสามเคยท่องอยู่บ่ หลายใจ
สวัสดีครับ อุ้มนะครับผม วันนี้นะครับ อุ้มจะมารีแคปเพลงติดหนึ่งในมาแรงนะครับ คือมาแรงมากๆ แซงโค้งเลยนะครับ นั่นก็คือเพลงรักนี้ เอ้ย ไม่ใช่ดิ รักควรมีแค่สองคนนะครับ เป็นเพลงที่รู้สึกว่าจะแบบเจ๋งมากอ่ะ คือเอาสอง character นะครับ มาร้องรวมกันในเพลงหนึ่งนะครับ คือเปรียบง่ายๆคือแบบเป็นเพลงแบบแย่งแฟนกันอะไรอย่างนี้นะครับผมคนไทยชอบนะครับ เดี๋ยวไปฟังกันเลยนะครับ นี่น่าจะเป็นคนแรกนะครับที่ reaction บนรถเลยนะครับ เดี๋ยวไปฟังกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอ้โหนะครับช็อตแรกนะครับที่เป็นเสียงฮูขึ้นมานะครับผมก็คือแบบว่าตายเลยนะครับ คือแบบว่าคือทำให้เพลงนี้นะครับ อุ้มคิดว่าอยากทุกคนแบบอยากฟังต่อเลยนะครับ พอได้ยินเสียงแรกขึ้นมานะครับ น่าจะเป็นเสียงเนยนะครับ คือแบบสุดยอดมากๆนะครับ เสียงสูงมากๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังต่อนะครับ
หรือเธอบ่ฮู้จัก ว่าเขาคือคนหัก ของเฮา มาแต่โดน เธอ คือจังหน้าด้านหน้าทน แอบแชท แอบขอเบิ่งอีหยังกัน ตบมือข้างเดียวสิ
โอ้โห ต้องบอกเลยว่าเนื้อหาของเพลงนี้คือแบบว่า คือใส่มาคำแรกนะครับ ว่าเธอหรือเธอไม่ฮู้จักนะครับผม ก็คือแบบ คือต้องแบบว่า คือไฟต้องลุกแล้วอะครับ
ว่าเขาโสดอยู่ในโหมดแฟนตายไปหลายวัน แล้วเธอสิให้ฉัน เฮ็ดจังใด แต่ถ้าเธอฮู้แล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เฮาเลิกบ่ได้ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว ความหักมันควรสิมี สองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิฮักกันฉันยอมบ่ได้
นะครับดุเด็ดเผ็ดมันมากนะครับ คือเป็นเพลงแบบลักษณะเหมือนแบบคือโดนแย่งแฟนไปนะครับแล้วก็ คือมีความแบบ เจ็บช้ำน้ำใจนะครับผมแล้วก็แบบคืออีกคนนึงก็ไม่ยอมอย่างเงี้ยครับผมก็คือประมาณว่า คือ ประมาณว่าคนแรกครับก็คงจะแบบคือคนที่เป็นเรียกได้ว่าเป็นเพลงเมียน้อยเมียหลวงเลยก็ว่าได้นะครับก็คือเมียหลวงนี่ก็คือแบบฉันไม่ยอมอะครับคือฉันมาก่อนอะไรประมาณนี้ครับแต่ของเมียน้อยนะครับก็คือจะประมาณว่าก็คือทำไงได้ล่ะเธอบอกว่า แฟนเธอบอกว่าเธอตายไปแล้วอะไรเงี้ยก็คือแล้วแฟนเธอก็มาอยู่กับฉันอะไรประมาณเนี้ยก็คือยังไม่ยอม
บ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหัก ศีลข้อสามเคยท่องอยู่บ่ หลายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหักอยากขอแค่ฉันได้หัก บ่แค่อยากเธอ
โอ้โหประโยคที่ศีลข้อ3เคยฟังอยู่บ่นะครับคือแบบว่าเป็นคือคนที่แต่งเนี่ยครับคือแบบว่าคิดคือต้องยอมรับความครีเอทีฟของเขานะครับว่าคิดได้ไงนะครับก็คือเอาความแบบ มีศีลธรรมนะครับมาใส่ในประโยคเพลงได้นะครับก็คือเป็นอะไรที่เยี่ยมมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปฟังต่อกันเลยนะครับผม
ตบมือข้างเดียวสิดังตี ถ้าแฟนเธอบ่มีใจ ถ้าฉันลืมเขาปฏิเสธไป ก็จบส่ำนั้น แต่นี่เขาบอกว่าเขาโสดอยู่ในโหมดแฟนตายไปหลายวันแล้วเธอสิให้ฉัน เฮ็ดจังใด แต่ถ้าเธอหูแล้วเธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เขาเลิกบ่ได้ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหัก ศีลข้อสามเคยท่องอยู่บ่ หลายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหักอยากขอแค่ฉันได้หัก บ่แค่อยากแค่นั้น ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้น เธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหักสิขอสามเคยท่องอยู่บ่ ละอายใจบ่ อยากขอแค่ฉันได้หัก บ่แค่อยากทั้งนั้น
สรุปเพลงนี้นะครับคือแบบดีมากๆนะครับ ก็คือแบบลงตัวครับผมคือ ทำได้ไงเอา2 character นะครับมา วางไว้ในเพลงนี้ได้ ขอชื่นชมมากๆนะครับสำหรับทั้งคนแต่งเพลงนะครับ เรียบเรียงนะครับ ผมก็คือว่าทำได้ออกมาดีมากๆนะครับ สมแล้วนะครับที่ติดหนึ่งในมาแรงนะครับ ผมยังไงก็สำหรับคนที่ติดตามอุ้มอิ่มอยู่แล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปออกมาที่รับรองว่าจะทำออกมาให้ดีกว่านี้นะครับ วันนี้ขอรีแคปในรถเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่มีเวลาทำอะไรเลยนะครับ ไม่มีเวลาไปนั่งแบบว่าถ่ายคลิปดีๆเลยนะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้น เธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหัก ศีลข้อสามเคยท่องอยู่บ่ ละอายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหัก อยากขอแค่ฉันได้หัก บ่แค่อยากทั้งนั้น